បើឃើញខ្លួនត្រី គ្នាអូ
สวัสดีครับวันนี้เรามาปล่อยปลาบึกแท้นะครับ ผม500ตัวตัวใหญ่ๆรอด 100% ครับ นี่500แถมเลยครับ มีแถมปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับ ลงหนองบ้านธรรมษานะครับเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ชนประทานบ้านธรรมศาสตร์
19นะครับ19พฤษภานะครับ2567ครับ อันนี้จะเปิดหวานวันไหนเนาะ ยังไม่มีกำหนดนะครับ ก็วันนี้ครับ เปิดปล่อยไปแล้วครับปลาบึกนะครับ เพราะว่า หลาย ๆ ท่านชอบนะครับเซียนแหชอบนะครับ ผมนี่เยอะมากครับหลังละ50ตัวนะครับ พี่บอกหน่อยว่าต่อปีอ่ะตัวหนึ่งต่อปีมันมาได้ตัวละกี่กิโลต่อตัวต่อปี
น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 โล
7-8 โลต่อตัวต่อปีเพราะปกติก็รุ่นนี้เนาะประมาณเนี้ย
ต่อตัวปีเขาบอกพี่พจน์ได้อยู่ประมาณ 7-8 โล8
ครับ
โลถึง
ต่อตัวต่อปีเนาะ
ต่อตัวต่อปี
บางพื้นที่ก็จะ10โลนะครับ10กิโลถึง13โลนะครับต่อตัวต่อปี เพราะว่า ปลานี้จะเป็นปลาบึกแท้นะครับ ผมเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และตัวไวที่สุดนะครับ ผมโอเค วันนี้เราปล่อยได้เลยครับ ใหญ่ ๆ กันเลย
ปล่อยจริง
ครับผม
ปล่อยจริง
นี่ครับ ทางคณะกรรมการแล้วก็ผู้ใหญ่มานะครับ
ปล่อยจริงนะ
ผมน้ำสวยนี่น้ำสวยมากน้ำดีมากครับนี่ วันนี้นะครับ มีบุญบั้งไฟด้วยครับ อยู่ที่ตำบลบัวโคกนะครับ ผมอำเภอท่าตูมหรืออำเภอท่าระเบิดนะครับ ผมจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่บรรยากาศสวยๆดีๆครับ นี่ครับไปแล้วครับ มี
525 ตัว
525ตัวครับ ผมวันนี้ ชลประทานบ้านหนองทำบ้านธรรมสาตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับ วันนี้บอยพันปลานะครับ ผมได้มาปล่อยให้นะครับ ปลาใหญ่ๆสวยๆแข็งแรงครับ นี่บึกแท้ครับ บึกแท้หรือว่าปลาบึกหรือว่าปลาไตรราชนะครับ ผมชาวจีนเรียกว่าปลาขงเบ้งนะครับ ผม นี่ครับเป็นปลาแม่น้ำนะครับปลาแม่น้ำเราตอนนี้จะมี
ไม่ลื่นจะจำให้ไว้ให้แมลง
เทโพแท้ด้วยนะครับ ผมเทโพแท้ก็จะมีนะครับ ผมปลาเนื้ออ่อนปลากดเหลืองนะครับ เป็นปลาแม่น้ำนะครับ ผมที่มีอยู่ที่ร้านตอนนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไกลครับมาในตัวจังหวัดครับอาทิตย์หน้าเราจะไป ที่จังหวัดขอนแก่นครับผม ภูผาม่านนะครับ อาทิตย์หน้าวันเสาร์นะครับ จะไปภูผาม่าน นะครับ ส่งให้กับ FC นะครับ ที่อยู่ โอ้หนุ่มปลาขึ้นเยอะมากครับหนุ่มปลาเก่าก็เหลือนะครับ เอาไม่หมดนะครับ ผม เหมือนที่นี่ก็จะมีหนองบึงหนูดูไปแล้วครับนู่นครับปลานะครับวิ่งมาครับนู่นครับนู่นครับ แข็งแรงมากครับนู่นไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะครับ ปลาเก่าก็จะเหลือหวานไม่หมดนะครับ ก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมปลาบึกไม่ดุนะครับ เป็นปลากินพืชนะครับ ผมปลาบึกนะครับ เป็นปลากินพืชถ้าเป็นลูกผสม อาจจะกินเนื้อนะครับ แต่ถ้าบึกแท้จะเป็นปลากินพืชครับ มีตะไคร่น้ำมีขี้วัวขี้ควายใส่ให้ได้เลยครับ นู่นครับวิ่งไวไปนู่นแล้วครับนู่นไวไปนู่นครับ แข็งแรงมากครับปลา ใส่นี้รอดร้อยไม่ต้องกลัวครับปล่อยลงหนองได้เพราะว่าใหญ่แล้วนะครับรอดปากปลาช่อนแล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ อาหารจากธรรมชาติก็จะมีมูลสัตว์นะครับขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ได้นะครับ ฟางหญ้าเก่าจอกแหนนะครับ จอกแหนแหนแดงได้หมดนู่นครับ ดูครับโอ้โหปลาแข็งแรงมากดูว่ายไปนะครับ สุดยอดเลยครับถูกใจครับคณะกรรมการหมู่บ้านขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันธุ์ปลาสวัสดีครับ